ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ผมเน วัดดาวครับกับ
เปียกข้าวปุ้นนะครับผมบายกะฉ่อน
ชื่อตัวเองยังจะจำไม่ได้อ่ะเจอกันอีกแล้วช่วงนี้เจอกันบ่อย
นั่นน่ะสิครับ ผมกำลังสับสนว่าใครเป็นพิธีกรกันแน่
อ้าว
ฮะ
นี่หลังจากที่คลิปที่แล้วปล่อยไป
ฮะ ปล่อยไป
มีคนบอกว่าเราแบบพูดขั้นตอนไม่ครบเลยว่าเวลาอยากจะได้เสื้อได้พาร์ทเนี่ยจะต้องไปรับตอนไหนอะไรยังไง
อ๋อยังสับสนอยู่
ยังสับสนอยู่อ่ะอันนี้คลิปนี้ฟังให้ดีนะชัดเจนเลยนะ เราต้องไปหาใครอย่างแรกลงทะเบียนที่
ไปหาคุณหน่องวัดอรุณ
ครับผมนี่คืออย่างแรกนะครับการลงทะเบียนนะครับอย่างแรกคือต้องลงทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ของคุณหน่องนะครับคือ 0908930321 นะครับ
ครับ อืม
ลงทะเบียนไว้เพื่อจะขอรับเสื้อและเหรียญเนื้อตะกั่วของสมเด็จพระเจ้าตากสินของเราแต่ขั้นตอนก็คือว่าพอท่านลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยท่านจะมารับเสื้อเนี่ยมารับเสื้อก่อนวันงานได้
อืม ครับ ครับ เราอาจจะมีหางบัตรไว้ให้ท่าน
อาจจะนะแต่
แล้วมายื่นกับทางทีมงาน
อาจจะนะอันนี้คืออาจจะนะแต่ว่าเหรียญเนื้อตะกั่วเนี่ยเราต้องขอให้ท่านรอนิดนึงเพราะว่าอยากให้ท่านเดินร่วมงานขบวนเสร็จดูสิงโตอะไรกันเสร็จมีความสุขสนุกสนานเสร็จแล้วพอพิธีเริ่มพิธีจบปุ๊บเราอัญเชิญท่าน
รับเสื้อไป ครับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณประดิษฐาน
องค์ว่า ที่ศาลที่หน้า
ที่ ณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณหน้าบริษัทกะฉ่อนดอทคอม
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มทำการแจกนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้ก็จะได้เหรียญเนื้อตะกั่วอย่างที่เราบอกไปแต่ ถ้าท่านได้แล้วท่านยังอยากได้เนื้อผงอีกท่านก็สามารถวนเข้าคิวกลับไปได้
แต่
แต่อะไรกัน
ถ้าคนที่ไม่ได้ลงทะเบียน
ครับ
ก็ยังมีของแถมให้อีกครับ
อะไรอ่ะ
พระผงสมเด็จองค์พระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
สับสอกแล้วพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วเหรอ
พูดไปแล้ว
ผมกลัวลืมต้องย้ำหน่อยนึง
โธ่ ก็พูดไปแล้วอ่ะ
พูดแล้วก็พูดอีกได้ไม่เป็นไรหรอก
ครับผม
เดี๋ยวก็ไฟซะนี่
อ่ะ ไว้อะไรล่ะ
เฮ้ย
แต่ว่าถ้าท่านลงทะเบียนแล้วนะครับแล้วเกิดว่าท่านอยู่ไม่จบงานนะครับ ท่านก็ไม่ได้พระนะได้แต่เสื้อไปเพราะถือว่าท่านอันนี้ถือว่าท่านโมเมถือว่าท่านไม่มีจิตศรัทธาในพระองค์ท่านจริงๆนะครับเราขอเก็บไว้ให้คน
อันนั้นก็ อาจจะมีแต่ติดธุระ สละสิทธิ์ไว้ให้คนอื่น
ครับผมเราขอสละสิทธิ์ไว้ให้คนอื่นดีกว่าครับ
ครับ
คลิปนี้เรียบร้อยนะคลิปนี้ชัดเจนนะชัดเจนนะ
เสื้อ ไอ้นี่นึกเสื้อนี่เป็นเสื้อกะฉ่อนดอทคอมที่เราจะแจกนี่
เสื้อ เนื้อเป็นไงเนื้อเสื้อเป็นไง
โอ้เนื้ออร่อยเป็นเนื้อแดดเดียว
ผ้า ไม่ใช่ ผ้าเป็นไง
เป็นผ้าคัตตอน 100%
เสื้อตัวนี้นะถ้าตีราคาก็จะตกอยู่ประมาณ350 บาท
ไม่มีขายครับ
ซึ่ง300 ตัวเป็นแสนเลยเนี่ย
เป็นแสนอุ้ยไอ้แค่นี้
ต้องบอกว่ามีผู้ใหญ่ใจดี
ขนหน้าแข้งในห้างกับเฮียโตไม่ร่วงหรอก
ใช่คลิปที่แล้วผมบอกไปแล้วว่าจะขอสัก 20,000 แต่ดูท่าทางไม่น่าจะพอช่วงนี้ค่านมลูกเยอะเดี๋ยวจะขอยืมสัก 30,000
เมื่อเช้ายืม500ยังไม่ได้เลยเอางี้ดีกว่าวันที่4มาร่วมงานดีกว่า
ครับผม
มาเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ท่านยังติดตามรายละเอียดแบบชัดเจนได้เลยนะ
ได้ที่
www.กะฉ่อน.com
หรือหน้า Facebook ผมก็ได้นะครับผมเคยแชร์ไว้ครับผม
แล้วก็โซเชียลแคมเราก็มีนะครับที่กะฉ่อน .com นะครับทาง YouTube ก็ที่ค่ายเพลงกะฉ่อน .com
ครับ
Facebook ของเราก็ที่นะครับผมแฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ด
ครับผม
อีกหนึ่งช่องทางนะครับมาใหม่ไฟแรงกำลังฮอตเลยตอนนี้ของกะฉ่อน
ตรงไหนอีกอะ
.com อ้าว www.clip.กะฉ่อน.com
อ๋อเดี๋ยวต้องไป
ตรงนี้เรา
ตามกัน
รวบรวมมีทั้งคุณเน วัดดาวคุณอาร์ตโอรสและก็คลิปต่างๆจะรวมอยู่ในนี้หมด
ครับ แล้วตอนนั้นเขาจะมาไหมเลี้ยงลูก
ไป
น่าจะมานะ
คุณอาร์ต
โอรส
น่าจะมานะ
ต้องมาต้องมา
ลูกรักในห้างวิทย์วัดอรุณ
ต้องมา
ต้อง
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้
มา พบกันวันที่ 4 นะครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ